เลย ทำไมต้องทำด้วย อืม คิดไม่ออก อ๋อ นึกออกแล้ว แต่โทรหาออกัสดีกว่า ฮัลโหลออกัสเออ ทำการบ้านคณิตให้หน่อยยากมาก ทำไม่ได้เลยอ่ะเออ เดี๋ยวส่งการบ้านให้ด้วยนะถ้าเกิดทำเสร็จแล้วอ่ะ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้ เดี๋ยวถ้าเกิดทำเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเล่นเกมกันเดี๋ยวเขาให้ตังค์ไปเติมเกมโอเคไหม อืมเดี๋ยวเติมเกมให้โอเคบ๊ายบายแค่นี้เนี่ยขอบใจมาก Yes ระดับปันคุงอะครับ เพื่อนก็ทำให้อ่ะอืม
น้องปัน
ครับ
เมื่อกี้ทำอะไร
เปล่าครับแค่ทำการบ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไร
แม่ได้ยินนะหนูคุยอะไรกับออกัส
อืม อืมเปล่าเปล่า
อะไรที่จะให้ออกัสทำการบ้านให้อะคืออะไร
อืมการบ้านมันยากทำไม่ได้อะ
แล้วยังไงจะเติมเกมให้เพื่อนจ้างเพื่อนเงี้ยเหรอ
อืม อืม
มันเหมือนเป็นการทุจริตเลยนะลูก
ครับ
แม่จะบอกให้ การบ้านอะเป็นการบ้านเราหนูต้องทำเองจะไปให้เพื่อนทำให้อย่างนั้นอะแล้วมาจะแบบติดสินบนให้เพื่อนทำการบ้านให้จะเติมเกมให้อย่างเงี้ยมันไม่ถูกรู้ไหมคะเดี๋ยวอีกหน่อยหนูโตไปเนี่ย
อืม
ไปทำงานไปทำอะไรเนี่ยจ้างคนอื่นทำแล้วเอาเป็นผลงานของตัวเองอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ไม่ทำนะลูกทีหลังไม่ทำนะการบ้านอ่ะเดี๋ยวไม่เข้าใจอะไรเดี๋ยวช่วยกันมีไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามแม่เดี๋ยวแม่ช่วยสอน
ค่ะ อืม
โอเคไหม
ค่ะ
ไม่ทำนะต่อไปไม่ทำอย่างนี้อีกนะลูก
อืม
เข้าใจไหมครับโอเค ไหนไม่เข้าใจตรงไหน
ไม่เข้าใจตรงไอ้ที่มันท่องไอ้หกอันอะ ไอ้